กับสวัสดีครับพบกับผมชัยบดินทร์เดชาชุดช่วงชัชวานครับผมวันนี้เราอยู่ในเกม Tower of Fantasy กันอีกแล้วนะครับผมวันนี้ตัวใหม่เข้าครับผมอือนะก็ มีตัวใหม่เข้านะครับผมเป็นดาบไอคมดาบพิฆาตครับคอเดียนะครับผมก็ น่าสนใจครับผมก็เลยวันนี้ก็เลยกะจะมาจัดเลยครับวันนี้ผมเตรียมเพชรดำมา แปดพัน เพชรนะครับถ้าตีเป็นเงินก็เดี๋ยวนะเดี๋ยวผมดูก่อนว่าตีเป็นเงินเท่าไหร่ มันดูยังไงวะอ๋อตรงนี้ปะ ถ้าตีเป็นเงินก็ ตรงไหนวะ เอ๊ะตรงนี้ปะ นี่ นะครับ เจ็ดพันก็ประมาณโอ้โหเกือบ สามพัน นะครับ สามพัน บาทเลยนะครับผมวันนี้จัดไปเลย กับคลอเดียนะครับคลอเดียนะครับนี่ คลอเดียนะครับผมก็ อีกยี่สิบวันห้าชั่วโมงสามสิบห้านาทีครับกับ ถึงจะหายไปครับกับตู้นี้นะครับวันนี้ ผมสุ่มไปแล้วสามสิบโรนะฮะยังไม่ได้อะไรเลยนะครับผมก็วันนี้เดี๋ยวจะมาจัดกันแบบจัดหนักจัดเต็มกันเลยทีเดียวผมว่าวันนี้เราจะได้คลอเดียกันเลยหรือเปล่าครับผมดูประวัติก่อนสักเล็กน้อยนะครับไม่มีครับผมเพราะว่าเป็นตู้ที่แล้วนะครับ แปดสิบโลการันตีนะการันตี เอส เอส อาร์ หลังจากแปดสิบคำสั่งก็คือ ภายในแปดสิบต้องมีถ้าไม่มีก็คือแปดสิบเอ็ดได้นะครับอ่ะจัดไปก่อนเลย หนึ่งพันห้าร้อย เพชรครับผมมา ลุ้นตัวโก่งเลยเนี่ยตอนเนี้ยแสงสีฟ้าเลยทีเดียว แสงสีฟ้าไม่ใช่ออฟตัสนะครับผมออฟตัสไม่ได้เป็นผู้สนับสนุนไม่ใช่ผู้สนับสนุนนะครับก็อยากให้มีเหมือนกันนะครับ มาถึงครับหอกน้ำแข็งครับผมเหมือนเดิมเลย เหมือนกับวันนั้นที่เราเปิดกันนะครับผมเออวันนี้ผมลืมเส้นสังเวย โลสีน้ำเงินนะครับเอ้ยสีม่วงปะลืมครับลืมไม่เป็นไร เดี๋ยวไปกันรัวๆนะครับผมก็อาจจะได้บ้างไม่ได้บ้าง ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับผมมาอื้อหือดาบ อี เอ็ม นะครับ อือหือธนูอีกแล้ว นี่จะได้หรือเปล่าครับผมวันนี้ ยังไง สองอย่างเลยสลับกันไปสลับกันมาครับ เอามาครับผม เอส อาร์ ครับผมน้องสาวจอมทุบค้อนนะครับ รู้สึกเหมือนจะผมได้ตันไปแล้วนะ น้องหูแมว น่าจะตันมาแล้วนะครับ อืม นี่ครับตันเฮ้ยยังไม่ตันเหรอ โอเคจัดไปอีกสิบครับผม จัดไปครับผมวันนี้ สามพัน บาทนะครับผม หกพัน เพชร ก็ได้ประมาณสักสี่รอบนะครับ ก็สี่สิบ สี่สิบบวกสามสิบเป็นเจ็ดสิบ อ่าพอดีได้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 แปดสิบพอดีครับผมอันนี้แปดสิบพอดีนะครับ คือประเด็นคือผมไม่รู้ว่าก่อนหน้านี้ผมยังผมเปิดไปสามสิบยังไม่มันยังไม่ได้ทองเลยไงไม่รู้ว่าตัวที่จะออกมันจะการันตีหน้าตู้หรือเปล่าด้วยนะครับ ก็คือภายในแปดสิบเนี่ยอาจจะมีทองหนึ่งตัวนะครับแต่ไม่รู้ว่าการันตีหน้าตู้หรือเปล่าถ้าการันตีหน้าตู้คือแบบ ฟินนะครับผม โอเควันนี้ นี่มาครับ เอส อาร์ อีกแล้วครับง้าวสายฟ้าครับผม น้องหอกนะครับน้องหอกสายฟ้านะครับ โอเคไปข้ามไปเลยครับผมข้ามไปเลย เพื่อเป็นการเสียเวลานะครับผม เงาสายฟ้านะครับ โอเค จัดไปอีก โรที่สามสิบครับผม จะเป็นอย่างไรนะครับ มาลุ้นกันเลย ม่วงมาเลยไม่ทองเลยนะครับเมื่อกี้ไม่มีสีทองเลยนะ มีดต่อเนื่องครับ ดาบ อี เอ็ม อีกแล้ว ดาบอีกแล้วครับผมเอาไปทำอะไรได้วะนี่อ้าว ธนูสายฟ้าครับผม ยอดเลย คือผมเป็นจะเป็นคนดวงกุดดวงกุดหรือยังไงจะเอาต้องตั้งเอาแปดสิบโลเลยไหมหรือยังไง มาครับผม โลที่ หกสิบแล้วเพราะว่าเรา ของเดิมมีสามสิบรอบนี้รอบที่สามแล้วก็หกสิบนะครับจัดไปโลที่ สี่สิบครับผมกับ เจ็ดสิบ สามพันบาทเลยนะสามพันบาทเลยนะประเด็นอะ ม่วง ม่วงอีกแล้วเจ็ดสิบครับผม เออเอาอะไรนี่ เอส อาร์ ครับคาถารอยแผลครับผม น้องน่าจะฮิวมั้ง สี่ดาวครับผมอือหือ อือ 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 โอ้โห เกลือสุดๆครับผมเดี๋ยวผมกลับไปดูก่อนเจ็ดสิบโลนะครับผมเหลืออีกโอ้โหไม่พอนะเนี่ย เฮ้ยได้แปดสิบโลพอดีครับ โลที่แปดสิบมา สามพัน บาท สามพัน บาทครับผม หมดไปแล้วนะครับ สามพัน บาทเมื่อกี้ โอ้โหอันนี้ ทองมาจนได้ครับผมโลที่แปดสิบนะ อือหือ เอส อาร์ ครับผมคาถารอยแผลครับผมน้องชื่ออะไรจำไม่ได้นะครับ อือหือ โอ้โห ไปครับผมจัดไป หีทองมาแล้วนะแต่แบบ โลที่แปดสิบอ่ะ คืออะไรวะเนี่ย ก็คือหนึ่งในแปดสิบผมได้ตัวที่แปดสิบ ใช่ไหม นั่นไงมาแล้วผมดาบกูเลนเฮ้ยมันใช่ไหมเนี่ย อ๋อนี่ไงครอเดียถูกต้องแล้วแปดสิบพอดีโอ้โห อือหือนะ และอันนี้เอาไปทำอะไรได้นะครับ เอาไปแลกอาวุธเหรอ โอ้โหตั้งร้อยยี่สิบอ่ะ โอ้ว้าว <laughs> สุดยอดไปเลยครับ โอเคครับผมหมดไปทั้งหมดเกือบ สามพัน บาทนะครับ ไม่เกือบแหละเลยด้วย คือ เดิมๆเรามีเท่าไหร่นะเดิมๆเรามี แปดพัน อ่ะ แปดพันหกร้อย ป่ะ แล้วเราเหลืออยู่ หมื่นสอง <laughs> ไอ้พันสอง หายไปทั้งหมดเอ่อ เจ็ดพัน กว่านะครับ เจ็ดพันแปดร้อย นะครับ โอ้เรียกไม่ได้ไม่ได้ต้อง เจ็ดพันแปดร้อย ไม่ได้ อ๋อห้ารอบนะครับ จากสามสิบ มาเฮ้ย จากสามสิบ จากสามสิบมาที่แปดสิบก็คือ ห้าสิบรอบห้ารอบครับผม ห้า ห้ารอบนะครับ ห้ารอบเป็นทั้งหมดเท่าไหร่อ่าหนึ่งพันห้าร้อย คูณห้านะครับ โอ้เจ็ดพันห้าร้อยเพชรนะครับ เจ็ดพันห้าร้อยเพชร ถ้าเราดูจากการถ้าเราจะซื้อนี่ใช่ไหม เราต้องซื้อไอ้นี่ สามพัน บาทนะครับผมแล้วก็ อีก หนึ่งพัน ใช่ไหม สามพันห้าร้อยพอดี สามพันห้าร้อยครับผมกับหนึ่งตัวคุ้มไหมวันนี้เดี๋ยวลองดูก่อนดีกว่าครับผมว่าจะเป็นอย่างไรนะครับ กับ สาวน้อยเอ้ยไม่ใช่สาวน้อยครอเดียนะครับผมนี่ จัดไปครับผมเราไปดู สวยหรือเปล่านะครับ คลอเดียโอ้ดีเลยครับเป็นคุณตำรวจครับผมสูงเลยนะ คุณตำรวจนะครับผมลองดูนะครับถ้าปลดสามดาวจะเป็นโอ้โหแม่เจ้า สวยเลย ปลดสามดาวเลยเหรอ เนี่ย เป็นดาบธาตุอะไรเนี่ย โอ้ skill อืม เฮ้ยสุดยอดเฮ้ยคุ้มคุ้มอย่างนี้คุ้มเลย อ่าเดี๋ยวเพิ่มเลยเพิ่มเวลก่อนเลยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้เพิ่มเวล เดี๋ยวเราดูก่อนว่าผมมีอะไรเปิดได้บ้างครับนี่ยี่สิบห้าเหรียญอ่ะจัดไปครับสอง <laughs> อ่ะแถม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 ยี่สิบโลครับผมกับสีม่วงนะครับ นี่เหมือนเดิมเป๊ะอีกหนึ่งนี่ จัดไปครับผมอืมอืมข้ามดิข้ามดิเอ้ยปืนทำลายล้างครับมาอีกแล้ว ก็ นั่นแหละครับผมวันนี้มาแค่นี้เลยมาเพื่อ ครอเดียนะครับผมมาเพื่อคมดาบพิพากษานะครับผม สุดยอดนะครับ คือจริงๆผมอยาก อะอะไรเนี่ยอ๋ออันนี้เป็นเมทิกนะเมทิกเป็นชิ้นส่วนนะครับ จริงๆผมอยากได้ตัวฟลิกนะฮะฟลิกนี่ก็น่าสนใจนะครับ แต่ก็ไม่มีโอกาสได้ นี่นะครับนี่ตัวนี้ฟลิกนะครับ ไม่มีโอกาสแล้วก็เป็นตัวพวกปืนตัวปืนอะอยากได้ตัวปืนผู้หญิงอะ แล้วก็เนมิซิสที่เป็นกล่องที่แล้วครับผมยังไม่ได้นะครับก็อ่ะเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวอัปเกรดแล้วก็ลองเล่นสักแป๊บหนึ่งแล้วกัน ยังไงยังไงยังไงครับท่านผู้ชมยังไง อือ เดี๋ยวขออนุญาตขออนุญาตเปิดแอร์สักเล็กน้อยนะครับอาจจะมีเสียงนิดหน่อย มาครับผมมา ใช้สีแดงในการอัพเวลด้วยนะประเด็นสีฟ้าด้วย จะไปหาจากไหนนั่นไง ไม่ต้องใช้สีฟ้าด้วยวะ ได้เบลห้าสิบพอดีนะครับโอ้โหไม่พอว่ะเฮ้ยมีอยู่ มีอยู่หนึ่งเหรออ่ะสีฟ้านะสีฟ้า ใช้สีฟ้าเองอ่ะโอ้โหโอเคได้เท่านี้นะครับกับ damage หนึ่งพันพอดีครับผมโอ้โหแล้วประเด็นคือ เพื่อนเท่าไหร่เนี่ยเพื่อนแปดสิบครับ <laughs> โอเคเดี๋ยวลองตีมอนข้างนอกนี่ดูนะครับ เฮ้ยแรงอยู่นะแรงอยู่นะขนาดเวลห้าสิบเนี่ย ถ้าดูตัวคิวนะครับผมนี่อันนี้เป็น คือน่าจะมันมีมันมีสองอันนะครับ มันมีมันมีสองอันอ่ะอ๋ออันนี้มันอะไรเนี่ยมัน มันป้องกันไฟฟ้าเฉยเลย อันนี้ก็แปดสิบหกครับผมอ๋อแต่มันไปกลับนะ เนี่ยเห็นไหมมันไปกลับ หนึ่งพันสี่ กับโอ้ สองพัน นะครับแล้วก็ถ้าเป็นดาบนะครับ นี่นี่อือหือ อือหือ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 สวยงาม ดีอยู่ครับผม work work เลยสุดยอดครับ ก็ สำหรับคอเดียครับวันนี้ก็อาจจะพอแค่นี้เลยครับ อะไรมันอือหืออือหืออือหือสุดยอดเลยครับ ผมชอบมากเลย skill สวยอลังการมากครับ โอเคครับผมดีมากเลยครับวันนี้ คุ้มนะคุ้มนะกับ สามพันห้าร้อย บาทนะครับผมก็ถือว่าคุ้มนะครับโอเคเดี๋ยวผมส่ง quest เสร็จก็อาจจะลง stream กันเลยนะครับเอ้ยลงไลฟ์ อัดเทปนี้นะครับกับ อี พี นี้กับการเปิดกาชามูลค่ารวม สามพันห้าร้อย บาทนะครับกับน้องครอเดียนะครับผม แล้วก็อาวุธประจำกายของน้องก็จะเป็น ดาบกูเรนนะครับผมกูเรนนะฮะ โอ้โหพลังทำลายเท่าไหร่เนี่ย เจ็ดจุดห้า อันนี้ สิบสาม ชาร์จหกอันนี้ เจ็ดจุดห้า ชาร์จสิบสอง แรงกว่าอันนี้ครับแต่อันนี้มัน damage เร็วกว่านะครับก็เดี๋ยวใส่ magic เข้าไปอาจจะ อือนะอาจจะ work กว่าเดิมนะครับ ก็วันนี้พอแค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับผมเพราะว่า ผมต้องไป ทำงานหาตังค์เมื่อมาเติมอีกแล้วครับผมโอเควันนี้ใครที่ชอบคอนเทนต์เปิดกาชาละลายซับแบบนี้ก็สามารถคอมเมนต์ไปใต้คลิปได้นะครับผมว่าเดี๋ยวตู้ใหม่มาเดี๋ยวผมจัดให้อีกหนึ่งรอบนะครับวันนี้ กับตู้นี้น้องครอเดียนะครับผมก็ พอแค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับผมก็ใครที่ชอบก็ฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ ผมชัยวดีเนชากับทีมงาน GH story ได้ มีกำลังใจในการทำงานทำคลิปดีๆกันต่อไปด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับ